มี FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ติดต่อมาว่าขอแบ่งครึ่งได้ไหมนะครับ6ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา แบ่งครึ่งได้นะครับ จะมีทั้งส่วนที่ถมดินแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นที่นานะครับ สามารถ ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินแปลงสวยๆนะครับ อยู่ใกล้กับหมู่บ้านใกล้กับชุมชนนะครับ ในเขตพื้นที่ บ้านหนองแจงหมู่ที่ 9 นะครับตำบล บัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับ แปลงนี้อยู่ในเขตเทศบาลตำบลบัลลังก์ด้วยนะครับ อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านนะครับมาประมาณ 200 เมตรนะครับ ถนนหน้าแปลงที่ดินจะเป็นถนนลูกรังนะครับ ถนนกว้างประมาณ 4 เมตร 50นะครับ แปลงนี้นะครับมีเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเนื้อที่ 6 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวานะครับ เคยรีวิวไปแล้ว 2 ครั้งนะครับ วันนี้ได้รับมอบหมายจากเจ้าของที่ดินนะครับ ให้มานำเสนออีกรอบนึงนะครับ เนื่องจากเจ้าของเนี่ยต้องการแบ่งครึ่งนะครับ มี FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ติดต่อมาว่าขอแบ่งครึ่งได้ไหมนะครับ 6 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา แบ่งครึ่งได้นะครับ จะมีทั้งส่วนที่ถมดินแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นที่นานะครับ สามารถแบ่งครึ่งได้นะครับ หน้ากว้างนะครับ หลังจากแบ่งครึ่งแล้วก็ประมาณ แปลงละ 36 เมตรนะครับ จุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ถมดินแล้วนะครับถมดินสูงกว่าถนนเนี่ยประมาณสัก 30 เซนติเมตรนะครับ ใครต้องการซื้อทั้งหมดก็ได้นะครับราคาเจ้าของ ขายนะครับ ในราคาไร่ละ 150,000 บาทนะครับ เนื้อที่ 6 ไร่นะครับ6 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวา เดี๋ยวเรามาดูทีละฝั่งกันนะครับเริ่มจาก ส่วนที่เป็นที่นานะครับ ส่วนที่เป็นที่นาเนี่ยจะอยู่ติดถนนสาธารณะนะครับหน้ากว้าง ประมาณ เกือบ 40 เมตรนะครับประมาณ 38 นะครับ38 ถึง 40 เมตรนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังของแปลงนาเนี่ยก็จะมีสระน้ำอยู่ 1 ลูกนะครับเนื้อที่ประมาณสัก 50 ตารางวาได้นะครับถมดินไว้ด้านหลังสระนะครับรอบๆขอบสระก็จะถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ต้องการนะครับครึ่งที่เป็นที่นาก็จะได้สระน้ำ1ลูกนะครับเลี้ยงปลาทำการเกษตรได้เลยนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับจะเป็นทางด้าน ถัดจากแปลงนามานะครับก็จะเป็นจุดที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ถมดินแล้วนะครับส่วนที่ถมดินเนี่ยก็จะมีเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่นะครับเนื้อที่ประมาณ 3 ไร่ หน้ากว้างติดถนนนะครับก็ประมาณ 36 ถึง 38 เมตรนะครับที่ดินทั้ง2แปลงนะครับก็จะหันหน้ามาทางทิศเหนือนะครับ ตอนนี้โฉนดยังมีใบเดียวอยู่นะครับ6 ไร่ 1 งาน 59 ตารางวานะครับเจ้าของให้แบ่งครึ่งได้นะครับราคาที่ต้องการขายนะครับ ฝั่งที่เป็นที่นานะครับเจ้าของขายไร่ละ 150,000 บาทนะครับส่วนที่ถมดินไว้บริเวณนี้นะครับไร่ละ 180,000 บาทนะครับประมาณ 3 ไร่นะครับส่วนเป็นที่นาเนี่ยก็ประมาณ 3 ไร่นะครับแล้วก็จะมีเศษอยู่ประมาณงานกว่าๆนะครับราคา 150,000 บาทต่อไร่นะครับส่วนที่เป็นที่นาส่วนที่ถมดินไว้นะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นค่าถมดินนะครับจนราคาสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับไร่ละ 180,000 บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้าถนน ว่ามีลักษณะอย่างไร เป็นถนนสาธารณะนะครับปรากฏในโฉนดที่ดิน ชัดเจนนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับเป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ลักษณะของดินนะครับบริเวณนี้เป็นดินร่วนนะครับดินดีนะครับดินไม่เค็มนะครับ ห่างจากตัวหมู่บ้านนะครับไฟฟ้า 200 เมตรนะครับ รถยนต์สามารถเข้าออกได้นะครับส่วนที่ถมดินไว้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถมดินไว้สูงแล้วนะครับส่วนที่ถมดินไว้เนี่ยจะมี ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นคลองไส้ไก่นะฮะเป็นคลองไส้ไก่ลักษณะแบบนี้นะครับยาวโค้งนะครับโค้งไปจนถึงแนวเขตด้านหลังนะครับ จะมีน้ำอยู่ในคลองลักษณะแบบนี้นะครับ ต้องการขุดสระเพิ่มเติมก็ได้นะครับใครที่เลือก ฝั่งนี้นะครับใครที่ต้องการแค่3ไร่นะครับประมาณ3ไร่นะครับโดยประมาณ ก็จะได้คลองไส้ไก่นะฮะมีน้ำอยู่เต็มคลองแบบนี้เลยนะครับหรือใครที่ต้องการเป็นที่นานะครับด้านโน้นก็จะราคาถูกหน่อยแต่ว่ามีสระน้ำแล้วก็มีการถมดินรอบๆขอบสระไว้เรียบร้อยแล้วนะครับตำแหน่งที่ตั้งของแปลงที่ดินนะครับอยู่ใกล้หมู่บ้านหนองแจง200 เมตรนะครับไฟฟ้าประปาดึงเข้ามาอีก200 เมตร ทางเข้านะครับจะเป็นถนนลาดยางนะครับของเราจะเป็นถนนลาดยาง อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับโรงเรียนบ้าน สะตะเข้นะครับเข้ามาอีก3 กิโลเมตรนะครับห่างจากเทศบาลตำบลบัลลังก์นะครับอยู่ก่อนถึงเทศบาลตำบลบัลลังก์เนี่ยประมาณ5 กิโลเมตรนะครับตลาดที่ใกล้ที่สุดนะครับจะเป็นตลาดโคกสวายบริเวณถนน4เลนนะครับถนนสุรนารายณ์หมายเลข205อยู่ห่างจากนี้ไป10 กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวโลตัสใหญ่ของอำเภอโนนไทยเนี่ยประมาณ20 กิโลเมตรนะครับห่างจากตัวเมืองโคราชก็ประมาณ40 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ พื้นที่บริเวณนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 190 เมตรนะครับลักษณะของดินนะครับเป็นดินร่วนนะครับสามารถมาสร้างบ้านสวนทำการเกษตรได้นะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงของเราได้นะครับดูจากพื้นที่บริเวณรอบๆก็จะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับเป็นนาข้าวนะครับแล้วก็จะมีต้นไม้นะครับลักษณะแบบนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าดินดีนะครับดินดีดินไม่เค็มนะครับบริเวณนี้ ใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับทักไลน์เข้ามาได้นะครับแปลงนี้เจ้าของให้แบ่งครึ่งได้นะครับ ฝั่งที่เป็นที่นานะครับไร่ละ 150,000 บาทฝั่งที่ถมดินไว้บริเวณนี้รวมทั้งคลองไส้ไก่ ราคา 180,000 บาทต่อไร่นะครับแบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งก็จะได้แปลงละประมาณ3ไร่นะครับส่วนที่นาก็จะได้3ไร่กว่าๆนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเราขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ